สวัสดีค่ะ แม่น้องบาสมาอัปเดตสวนน้ำท่วมเด้อค่ะ หลังจากน้ำลดแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำก็ลดแล้วค่ะ ของที่ปลูกไว้ก็ตายเป็น นี่มะเขือ มะเขือเทศค่ะ ปล่อยให้เราแห้งไปสักกันจังว่าท่านบัดนั้นเก็บเอารอ ว่าเพิ่นสิฟื้นขึ้นมาอีกบ่ พริก พริกแม่น้องบาสแบบดกค่ะ แต่ว่ามาโดนน้ำท่วมตายหมดเลย ถิ่มแตะหน่วยกากซากไว้ มะเขือเทศก็คือกันค่ะ เหลือแต่หน่วย แต่ว่าบ่รอดดอก พริกก็เริ่มตายแล้ว เริ่มตายเริ่มหยังแล้ว เสียดายแต่ มะเขือเทศนี่ค่ะ มะเขือเหี่ยวแห้งลงหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เพิ่นว่าพายุลูกใหม่สิมา วันที่แปดที่เก้าที่สิบนี่ ก็ต้องรอเบิ่งอีกค่ะ แต่ว่าบ้านเราทรงสิหนาวแล้วเด้ค่ะ ทรงเป็นสิหนาวหนาวลมลมแห้งแล้ว อู้ยต้นบักหุ่งต้นนี้ล้มเลยค่ะ นี่ล่ะ ความเสียหายจากเพิ่นถิ่มไว้แล้ว ว่าสิได้กินหน่วยสุกหน่วยหยังก็บ่ได้กินเลยค่ะ นี่ก็สิตายแล้วนี่ น้ำมันขึ้นดันมาจากสานี่ค่ะ จากบ่อหน้าสวนพอดีนี่ค่ะ ต้นบักหุ่งแม่น้องบาสกำลัง รอผลผลิตว่าซั่นตายหมดเลย นี่แถวนี้คือน้ำท่วมหมดค่ะนี่ นี่มันลงแล้ว ไคแน่ต้นเงาะ ต้นเงาะถูกน้ำบ่ตายค่ะ แต่ว่าต้นบักหุ่งนี่บ่เหลือค่ะ แห้งเหี่ยวร่วงหล่นลงมา นี่ก็ต้นเงาะ ต้นดอกไม้แม่น้องบาสตัดออกมาแล้วค่ะ มันรกรอให้เพิ่นขึ้นใหม่ เหลือก็เหลือบ่หลาย นี่แต่ก้อนน้ำจะเต็มไปหมดค่ะ ถิ่มแต่ความเสียหายไว้ให้ ใครแน่ ต้นอันนี้ว่าตายค่ะ เขาเอิ่นบักต้นอีหยังหน่วย บัก แตงหน่วยน่ะเน่าบ่ แตงหน่วยน่ะเน่าบ่ นี่นี่บ่
นี่หน่วยหนึงอยู่นี่
หน่วยหน่วยนั่นมันเน่าติ
บ่ฮู้คือกัน
ใส่หันจะไปใส่
นั่นอยู่เทิงบ่อรถคัน
นี่ยังเหลือ ปล่อยน้ำออกจากสวนอยู่ น้ำก็ยังไหลอยู่ ขุดให้มันเป็นร่องลงไปทางสวนไผ่พุ่น ลงไปทางลุ่มพุ่น ปล่อยเพิ่นเป็นร่องไว้ เดี๋ยวก็สิได้ปิดแล้ว
บ้านแหก
ฮะ อิหยัง มันเน่าแต่มันถืกน้ำท่วมของหัน เออ มันก็สิ รอเบิ่ง พายุลูกใหม่มันสิมาฮอดเฮามื้อใด อืม มีคลองแล้วมันตกมาอีกบานนี่ก็ให้มันไหลลงน้ำคลองมัน คงสิบ่ล้นขึ้นมาอีกดอก จ้าแม่น้องบาสก็มาอัปเดตสวนให้เบิ่งแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้แม่น้องบาสจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ